สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเราจะขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า แนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรเม็ดเดียววันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้วันพฤหัสก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าวันพฤหัสมื้อนี้ ลาวพัฒนาด้วยเนาะสำหรับ โอ้แนวทางมื้อนี้หลายแนวทางกันเลยทีเดียวรุ่นหลายแนวทางกันเลยทีเดียวจะบ่สิเป็น ลาวพัฒนาอ่าลาวพัฒนากัน ออกพ้นมื้อนี้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะเพราะว่าวันที่หนึ่ง ปิดป้ายเนาะจ้ะก็เห็น พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านบอกมาเนาะจ้ะ สำหรับผลฮานอยเม็ดเดียวของเมื่อวานวันที่หนึ่งเดือนห้าจ้ะ สำหรับวันที่หนึ่งเดือนห้าฮานอยเม็ดเดียวแอดจอยให้ไปที่เด่นศูนย์วิ่งลูดจ้าสำหรับผลเฉพาะกิจคือ หนึ่งสามสองโอ้โหเลขเรียงมาเลยจ้ะสำหรับเฉพาะกิจนี่เลขเรียงสองวันติดแล้วจ้ะสองตัวล่างห้าหกเฉพาะกิจผ่านไปสำหรับรอบพิเศษศูนย์สามเจ็ดล่างสองสามผ่านไปเนาะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮามาลักลอยจ้ะสำหรับรอบพิเศษดูศูนย์สามเน้นๆแต่ลักลอยลักสิบเนาะจ้ะสำหรับรอบปกติศูนย์สามหนึ่งล่างเก้าสองผ่านไปศูนย์ก็มาลักลอยอย่างเดียวเลยเนาะมื้อนี้ สำหรับรอบ วี ไอ พี จะเจ็ดเก้าเก้าล่างเก้าสี่ผ่านไปสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ตายอย่างเขียดเนาะจ้ะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ เด่นศูนย์ของเฮามาลักลอยอย่างเดียวเลยเนาะมื้อนี้โอ้โหมื้อนี้สามไหลเนาะจ้ะ สูตรมัดรวมเอจอยได้สามชนได้สามสาม น่าสิเอาสามสามแล้วก็แล้วเนาะจ้ะสามเจ็ด อ่าสามเจ็ดสองสามสองสามสองเด้งสามหนึ่งเข้าไปอีก อ่ะสำหรับฮานอยมื้อนี้มีแต่สามเนาะจ้ะสามกับเก้าลายเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่สองวันที่สองนี่ แนวทางรัฐบาลไทยออกรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเด้อจ้ะเด้อสูตรแรกกะแอดจอยลงให้ไปแล้ววันที่หนึ่งเนาะจ้ะถ้าสนใจถ้ามักถ้าชอบกะ รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบแล้วก็ จังคอยตามเนาะอ่ะจังไดก็ฝากด้วยละกันเนาะจ้ะสำหรับสูตรที่สองรัฐบาลไทยกับแอดจอยลงให้ตอนเช้าๆก่อนแนวทางฮานอยจ้ะก่อนแนวทางลาวพัฒนาอีกเนาะจ้ะโหมื้อนี้ทรงเงียบจ้ะหลายแนวทางเหลือเกิน ก่อนสิไปรับชมฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ก็ฝากด้วยละค่ะเนาะจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้ะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้มีคำถามหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะสำหรับเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่นสี่วิ่งลูดจ้า จับให้แปดคู่จะมี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ตามด้วยสี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สำหรับตัวเน้นจ้า ขอเน้นไปที่สี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่ห้า ฮานอยเม็ดเดียวนี่คือสี่น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในรอบแรกอะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้าไอ้จอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจ้ามีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้าจังใดก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางก็ขอให้ปังปังรวยรวยกันทุกๆแนวทางเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนจ้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า